โอเค เริ่มกันที่ข้อแรก Is the best answer เลือกข้อที่ดีที่สุดใช่ไหม เขาบอกว่า Jim Jim, what's the matter with you? What's the matter with you แปลว่าอะไรคะ What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณใช่ไหม What's the matter with you? ตอบว่าอะไรดี จีน่า อันนี้เคยพาทำไปยังอ่ะ จีน่าควรจะบอกว่า I passed all the exam หรือข้อสอง I've been really busy right now หรือ I have a sprained ankle หรือ I have a lot of assignment to do ตอบอะไรดี What's the matter with you เป็นการถามเวลาเราเห็นว่าคนเขาเรียกว่าอะไรนะ คนหนึ่งไม่ปกติใช่ไหมเราก็ถามเหมือนเราถามเพื่อน What's the matter with you? What's wrong with you? เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นว่าเขาไม่ปกติ เราควรบอกว่าอะไรหนึ่ง I pass all the exam ฉันผ่านข้อสอบหมดเลยนะ หรือสอง I've been really busy right now ตอนนี้ฉันยุ่งมากเลย หรือข้อสาม I have a sprained ankle. I have a sprained ankle คือเหมือนมีอาการแบบเคล็ด ankle คืออะไรนะ ข้อเข่าเหรอ ไม่ใช่ ankle คือแป๊บนึง ankle คือข้อเท้า อ่ะ ข้อเท้าเคล็ด sprain, sprained sprain ข้อนี้แปลว่าเคล็ด ankle แปลว่าข้อเท้า ฉันข้อเท้าเคล็ด หรือสี่ I have a lot of assignment to do ฉันมีงานต้องทำเยอะมากเลย ตอบอะไรดี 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 What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ข้อสามครับ
กับข้อสามใช่แล้ว เพราะว่าต้องบอกว่าเกิดอาการWhat's the matter มันจะเป็นกึ่งถามแบบเวลาเราเห็นคนไม่ปกติก็คือเหมือนไม่สบายนิดนึงแหละ ไม่มีอาการไม่ปกติ เราก็เลยต้องตอบข้อสามมีอาการข้อเท้าเคล็ด ต่อมาข้อสอง Helen ถามว่าอะไรไม่รู้แต่เบนบอกว่า Yes, please, I like to make an international phone call. Yes, please ฉันต้องการที่จะแบบโทรระหว่างประเทศใช่ปะ phone call an international คือต่างชาติระหว่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ยโอเค international phone call เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบเอ้ยเฮเลนควรจะพูดว่าอะไร Could you do me a favor? What seemed to be a problem? Have you got try to make a phone call? Do you need my help? ตอบว่าอะไรดี ตอบว่าอะไรดี
สามครับ
ถ้าตอบสาม Have you tried to make a phone call? คุณลองโทรศัพท์เหรอ Yes, please. I would like to make an international phone call. Have you tried? Have you tried มันจะเป็นเหมือน tense ที่เป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ ว่าคุณนะบันคุณเคยโทรใช้โทรศัพท์ไหม อะไรประมาณนี้มากกว่า What seems to be a problem ก็คือแบบอะไรที่ดูเป็นปัญหา หรือ Do you need my help? คุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม คิดว่าเป็นข้อไหนดี
ข้อสี่ครับ
Do you need my help? คุณต้องการความช่วยเหลือไหมเบนก็บอกว่าใช่แบบเออได้โปรดที่ฉันต้องการที่จะโทรหา international ฉันต้องการที่จะโทรระหว่างประเทศ ข้อสาม Kimberly บอก How did you find the test we took this morning? How did you find the test we took this morning? คุณค้นพบว่าแบบข้อสอบที่เราทำไปเมื่อเช้ามันเป็นยังไงลิซ่าก็บอกว่า There is nothing special. It's just a piece of cake. They were really hard to do. I asked my friend sitting nearby. ตอบอะไร ตอบอะไรดีคุณค้นพบว่าแบบข้อสอบที่ทำไปมันเป็นยังไง คือเป็นการถามว่า how was the test we took this morning นั่นแหละ ตอบว่าอะไร
ข้อหนึ่งนะครับ
ข้อหนึ่ง there is nothing special คือ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ใช่ปะ A piece of cake is just a piece of cake อันนี้เป็นสำนวน คิดว่าเป็นสำนวนว่าอะไร piece of cake คือเค้กใช่ปะชิ้นเค้กอะมันเป็นสำนวนที่แปลว่า มันง่ายมากเลย มันหมูหมูเลย หรือข้อสาม they were really hard to do มันยากที่จะทำมากเลย หรือข้อสี่ฉันขอร้องเพื่อนให้แบบมานั่งข้างๆฉัน ตอบอะไรดี เพื่อนถามว่าข้อสอบเป็นยังไง เราก็จะต้องแบบว่า It's just a piece of cake. มันแบบมันหมูมากเลย มันง่ายมาก มันเหมือนเป็นแบบเค้กชิ้นเล็กๆเองอะไรประมาณเนี้ยนี่เป็นสำนวนเนาะ จดสำนวนไว้ด้วย สำนวนอันนี้ก็ออกบ่อย It's just a piece of cake.
ต่อมาข้อสี่ Roger ถามว่าอะไรไม่รู้ Bill บอก I am veterinarian. Veterinarian แปลว่าอะไรคะ Veterinarian Veterinarian แปลว่า สัตวแพทย์ vet คำย่อมาจากคำย่อของมันคือ vet What is your favorite occupation? What is your favorite occupation ก็คืออาชีพอะไรที่คุณโปรดปรานหรืออาชีพอะไรที่แบบคุณชื่นชอบ หรือสอง How are you doing right now? คุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ หรือสาม What do you do for a living? คุณทำอะไรในการแบบทำอะไรในการประกอบอาชีพทำมาหากินอะหรือสี่ How is life treating you? แบบชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างเหรอ ตอบอะไรดี
ตอบสาม
หนึ่งครับ
แอตอบสามถูกต้องตอบสาม What do you do for a living? ก็คือเป็นการถาม What do you do นั่นแหละ ก็คือคุณทำอาชีพอะไรอ่ะข้อห้า Lily ถามว่าอะไรไม่รู้ มิ้นบอก sure, why not? แน่นอนทำไมจะไม่ได้ล่ะ Do you know why we can't do it? I'm wondering if I could sit here. Have you finished your homework? Don't you know today is a holiday? มิ้นบอก sure แน่นอนทำไมจะไม่ ข้อหนึ่งบอกว่า Do you know why we can't do it? Why we can't do it? คุณรู้ไหมทำไมพวกเราถึงไม่สามารถทำมันได้ หรือข้อสอง I'm wondering if I could sit here. ฉันสงสัยว่าแบบฉันสามารถนั่งตรงนี้ได้มานั่งตรงนี้ได้ไหม Have you finished your homework? คุณเสร็จงานเสร็จ คุณเสร็จการบ้านของคุณหรือยัง Don't you know today is a holiday? คุณไม่รู้หรอว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด อะไรดี
สองครับ
ตอบว่า I'm wondering if I could sit here. เหรอ ฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถนั่งตรงนี้ได้ไหม แล้วมีก็บอก sure ทำไมจะไม่ล่ะ แปลกๆไหม Why not? Do you know why we can't do it? คุณรู้ไหมทำไมคุณถึงไม่สามารถนั่งตรงนี้ได้ แน่นอนทำไมจะไม่ล่ะ Have you finished your ไอ้ข้อที่ตัดเลยอะ Have you finished your homework? คุณเสร็จงานของคุณหรือยังอะ Sure, why not?
แล้วข้อสี่อะ
Don't you know today is a holiday? คุณไม่รู้เหรอว่าวันนี้เป็นวันหยุด แน่นอนทำไมจะไม่ล่ะ ตอบอะไรดี
ข้อหนึ่งดีกว่า
ตอบอะไรนะครับ
ข้อหนึ่งดีกว่าครับเหลือข้อเดียว
ข้อหนึ่งเนี่ยเหมือนข้อหนึ่งจะดูดีสุด Do you know why we can't do it? คุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเราไม่สามารถทำมันได้ แน่นอนทำไมจะไม่ล่ะ ก็คือแน่นอนทำไมจะไม่รู้ล่ะ เออ ข้อหนึ่งถูกสุด แน่นอนทำไมเราถึงจะไม่ทำไมฉันถึงจะไม่รู้ล่ะ เออ passage มาอีกแล้ว เป็นการคุย conversation ของสองคนซึ่งยาวมาก Kelly กับ Nanny Kelly บอกว่า "What a lovely nephew, I think" จุดจุดจุด Nanny บอก "Of course, because he is my son." Kelly บอก "I like this tiny nose and pinkish lips, especially his blue eyes." Nanny บอก "Yeah, and the colors of his skin and hair are like his daddy." "Yeah, I should think so. Well, what his name? His daddy like Michael Jordan, a popular basketball player. So he named his son Michael. Wow, what a cool name. I wish จุดจุดจุด when he grows up." Nanny บอก That would be really fantastic." พอจะรู้คร่าวๆไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร พอรู้ไหม ดูจากเมื่อกี้ที่พี่อ่านพอจะรู้ไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาพูดถึงว่ามีหลานใช่ไหม nephew ก็คือแบบเป็นการ nanny เนี่ยออกลูกเขาบอก "He is my son" เขาคือลูกของฉันนะ แล้วแบบเคลลี่ก็ชื่นชมว่าแบบน่ารักปากนิดจมูกหน่อยอะไรว่าไป แล้วเขาก็บอกว่าเขาตั้งชื่ออะไร ตั้งชื่อเหมือนไมเคิลจอร์แดนแบบเพราะว่าพ่อของเขาอะชอบ his daddy ก็คือพ่อของตัวเด็กเนี่ย ชอบไมเคิลจอร์แดนซึ่งเป็น popular basketball player เขาก็เลยตั้งชื่อลูกว่าไมเคิลแล้วก็ว่าจะ cool name เก่งเจ๋งมากเลย แล้วก็ฉันหวังว่าจุดๆๆอะไรไม่รู้มากเขาโตขึ้น มันจะต้องเจ๋งมากแน่ๆ เรามาดูซิข้อ 6 เราจะตอบว่าอะไร What a lovely nephew. I think he certainly takes after you. ข้อ 2 He really looks after you. ข้อ 3 He absolutely looks down on you. ข้อ 4 He definitely take care of you. อันนี้เป็นเรื่องของ phrasal verb มีคำว่า takes after, looks after, looks down, takes care of. What a lovely แบบน่ารักอะไรขนาดนี้ฉันคิดว่าจุดจุดจุดแล้วแนนนี่ก็บอกแน่นอนว่าเขาเป็นลูกชายฉันนี่ ประโยคภาษาไทยมันควรจะพูดว่าอะไร ต้องบอกว่าหน้าเหมือนใช่ปะใช่ไหมแบบหน้าเหมือนหน้าเหมือนคุณเลย หน้าเหมือนคุณคิดว่าเป็นประโยคไหน He certainly takes after you หรือ he really looks after you หรือ absolutely look down on you หรือ take care of you ตอบอันไหนดี ตอบข้อหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะคำว่า takes after แปลว่าเหมือน ตัวเนี้ยแปลว่าเหมือน Takes after แปลว่าเหมือน looks after แปลว่า ดูแล ความหมายเดียวกับคำว่า take care of look down แปลว่าดูถูก เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า he เขาเหมือนแบบหลานเป็นหลานชายที่น่ารักอะไรเช่นนี้ ฉันคิดว่าเขาอะเหมือนคุณมาก ๆ เลยนะนี่ก็บอก Of course, because he is my son. เขาเป็นลูกฉันนี่เขาก็ชมชมมาใช่ไหม Yeah, and the color of his skin and hair are like his daddy. สีผิวและผมเหมือนพ่อของเขาเลยใช่ปะแล้วก็ Yeah, I should think so. Well, what's his name? นันนี่บอกว่าอะไร เหมือนพ่อของเขาเลย Do you really mind? Don't you agree? Are you the same? Will you think of it? The color of his skin ผิวของเขาและผมของเขาเนี่ยเหมือน daddy เลยนะ เหมือน daddy ของเขาเลย Do you really mind? คุณแบบคุณโอเคไหม หรือแบบ Don't you agree? คุณไม่เห็นด้วยเหรอ Are you the same? Are you the same? คุณเหมือนกันไหม Will you think of it? คุณก็คิดแบบนั้นไหมคุณคิดแบบนี้ไหม แบบอะไรดี I like his tiny nose and pinkish lip. ชอบจมูกนิดหน่อยแล้วปากสีชมพู แล้วก็โดยเฉพาะตาสีฟ้า แล้วอันนี้ก็บอกว่าใช่แบบตากับผิวกับผมเนี่ยเหมือนพ่อเลยนะ มันเป็นอะไรดี Don't you agree?
ข้อสี่
ไม่เห็นด้วยเหรอ คุณไม่เห็นด้วยเหรอ ต้องบอกเป็นอันนี้ Don't you agree? คุณไม่เห็นด้วยเหรอ แล้วเคลลี่ก็บอกว่าใช่ ฉันควรจะต้องเห็นด้วย แต่ก็ยังไงก็เถอะ Well, what his name? เขาชื่ออะไรล่ะ เขาก็บอกว่า his daddy like พ่อของเขาชอบไมเคิลจอร์แดน แล้วก็ตั้งชื่อว่าไมเคิลแล้ว wow, what a cool name. I wish จุดๆ when he grow up. ฉันหวังว่าอะไรเมื่อเขาโตขึ้น ฉันหวังว่าจุดจุดจุดเมื่อเขาโตขึ้น He teach me how to play it. <laughs> ฉันหวังว่าเขาจะสอนฉันเล่นยังไง เมื่อเขาโตขึ้นหรือ He should have won more games. ฉันหวังว่าเขาควรจะชนะเกมมากกว่านี้อันนี้พูดถึงใครไม่รู้ หรือข้อ3 He would be as popular as Michael. เขาจะแบบ popular เหมือน Michael เลยเท่ากับ Michael เลย หรือข้อ 4 He could have been more successful. เขาแบบสามารถที่จะแบบประสบความสำเร็จได้มากกว่านั้นนะเมื่อเขาโตขึ้น ควรจะบอกว่าอะไรดี ตอบได้ดิ เราต้องการให้แบบลูกโตขึ้นมาแล้วมาสอนเราเล่นไหมหรือเขาต้องชนะเกมมากกว่า หรือเขาจะแบบ หรือต้องเขาโตขึ้นอยากให้เขา popular เหมือนไมเคิลหรือว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าไมเคิลจอร์แดนอีกแล้วนันนี่ก็บอกโอ้มันก็จะแบบ fantastic เลยนะ มันก็จะเจ๋งเลยนะควรตอบว่าอะไรคะว่าอะไรดีนะ
ข้อสี่นะครับ
จริงๆ ข้อ 4 He could have been more successful ก็ได้ แต่ว่าเอาแบบดีที่สุดก็คือแบบเขาจะแบบ popular เหมือนไมเคิลจอร์แดนคือจะถูกที่สุด แบบเขาจะแบบเหมือนมีชื่อเสียงได้เหมือนไมเคิลจอร์แดนเมื่อเขาโตขึ้น when he grow up ไอ้คำนี้มันจะดูเหมือนแบบประโยคมันอกเหมือนจะโอเคใช่ไหมเหมือนจะได้ก็คือได้แหละ แต่ว่าประโยคมันจะดูเย่อหยิ่งพยองไปหน่อย อันนี้ก็เลยจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดโอเคอ่ะงงไหม ต่อไป เป็น situation มาให้ข้อสอบ situation เยอะเนาะ One of your close friends have just failed a test. You want to cheer her up and you ask her to keep trying, so you say เพื่อนหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยเพิ่งจะสอบตกมาแล้ว you want to cheer her up คุณต้องการที่จะแบบให้กำลังใจเธอแล้วก็แบบเออ ขอให้เธอแบบ keep trying พยายามต่อไปนะ เพราะฉะนั้นจะพูดว่าอะไรดีหนึ่ง Don't cry over spilled milk. สอง Where is there is a will, there is a will, there is a way.
Make นะ Make hay while the sun shines. It never rains but it's pour. อันนี้สำนวนมาล้วนๆลองเดาลองเดาถ้าแบบไม่รู้อ่ะ เคยได้ยินอันไหนไหมเคยได้ยินไหนปะ Don't cry over the spilt milk คืออะไร spilt milk คือนมที่หก อย่าร้องไห้ให้กับนมที่หก แปลเป็น
คำว่า never นะครับแปลว่าไม่เป็นไร
มันอารมณ์ประมาณว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียวมันแปลว่ามันมีคำภาษาไทยอยู่นะ ที่มันแปลออกมาได้ตรงๆอ่ะเป็นเหมือน idiom ในภาษาไทยอะแต่พี่หาแป๊บนึง Don't cry over the spilt milk อย่าร้องไห้เพราะอ๋อเขาบอกประมาณว่าแบบ ไม่มีประโยชน์ที่จะเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะ หรือทำไปแล้ว มันดูเจ็บกว่าเดิมอีกป่ะ หรือ where there is a will there is a way. There is a will there is a way เป็นคำที่กระเทยชอบใช้มาก พี่ชอบคำนี้มากเพราะเพื่อนพี่ชอบใช้ แปลว่าอะไรเอ่ย Where there is a will there is a way. Where แปลว่าที่ที่ที่ไหนนะ ที่ไหนมี a will ที่ไหนมี a will ที่นั่นก็มี a way แปลว่าอะไรดี Where there is a will there is a way ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ปะคุณควรไหมอันนี้ Make hay while the sun shine. Hay แปลว่าอะไรเอ่ย Make hay while the sun shine. Sunshine ก็คือพระอาทิตย์ส่องแสงใช่ไหม Make hay while the sun shine ก็จะแปลว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก พออาทิตย์ส่องแสงปุ๊บก็ให้แบบทำหญ้าแห้งทำหญ้าแห้งในขณะที่พระอาทิตย์ส่องแสงก็คือนั่นแหละก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก หรือข้อ 4 It never rain but it's pour. ฝนไม่ตกนะ แต่มันเทเลย แปลว่าอะไรอ่ะ It never rain ฝนไม่เคยตกเลย แต่มันเทเลย pour แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร It's never rain but it's pour. แปลว่าโชคไม่ดี โชคร้าย misfortune เพราะฉะนั้นตอบอะไรดีหนึ่งสองสามสี่เอาแบบการให้กำลังใจที่สุด
ข้อสองครับ
เออ ข้อสอง Where there is a will there is a way เดี๋ยวให้กำลังใจที่สุดแล้ว อ่ะ ต่อมา Situation ต่อมา You are about to leave your friend's house after having dinner with her family. So you say to your friend parents. Situation เขาให้มาว่าอะไรนะ คุณกำลังที่จะ you are about เกือบจะออกจากบ้านของเพื่อนคุณแล้ว หลังจากที่มีการกินดินเนอร์ด้วยกันกับครอบครัวของเธอ ดังนั้นคุณจะพูดกับพ่อแม่ของเพื่อนว่าอะไรหนึ่ง With my pleasure, I will keep my finger crossed. Please take good care of yourself. I appreciate your warm hospitality. ตอบอะไรดี อันนี้ง่าย ข้อนี้ง่ายมากเลย I appreciate appreciate ปกติเราแบบเรายินดีปรีดา เราชื่นชม เราซาบซึ้งเราก็จะใช้ I appreciate ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่ ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับอะไร hospitality ก็เหมือนกับว่า hospital แต่พอเป็นคำนาม hospitality จะแปลว่าความอบอ้อมอารี ความมีน้ำจิตน้ำใจ แบบฉันรู้สึกซาบซึ้งกับความมีน้ำจิตน้ำใจของคุณมากเลย แล้ว I will keep my finger crossed ล่ะ I will keep my finger crossed. Finger crossed คือแบบเนี้ยใช่ปะแปลว่าอะไร มันเป็นสำนวนแบบเนี้ย มันเป็นสำนวนของการให้กำลังใจ ฉันจะเกี่ยวมือเธอไว้ Please take good care of yourself. ดูแลตัวคุณเองให้ดีเถอะ ไปกินข้าวบ้านเขาแล้วพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่เนาะ With my pleasure เรารู้อยู่แล้วด้วยความยินดี อ่ะ ต่อมา ต่อไปเป็นเรื่อง vocabulary. A tiny spider nicknamed Blueface used impressive dance move to attract a mate. คำว่า tiny tiny แปลว่าอะไร Tiny แปลว่าเล็ก ถ้าคนไม่รู้คำศัพท์คำนี้แย่เลย tiny แปลว่าเล็ก เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความหมายว่าเล็ก
Small.
Small ถูกต้อง small, tiny. Gigantic มาจากคำว่า giant แปลว่าอะไร gigantic giant
ใหญ่กว่า
เออมหึมาใหญ่
ใหญ่มาก
Hairy ล่ะ มาจากคำว่า hair
ผมยาว
มีขนอะไรประมาณนี้ Dangerous คำนี้ง่ายมาก แปลว่าอะไรนะ dangerous
อันตราย
Dangerous อันตราย ถูกต้อง ต่อไป พัชราภา always looks so gorgeous that almost every woman was envious of her. โอ้โห ชัดเจน พัชราภาเนี่ยมักจะดู gorgeous เสมอเลย และทุกคนก็ผู้หญิงทุกคนก็จะอิจฉาเธอ คำว่าอะไรดี มี lavish lavish แปลว่า lavish แปลว่าฟุ่มเฟือย ข้อสอง famous มีชื่อเสียง elegant elegant ก็คือแบบดู เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูสง่างาม ดูหรูหรา popular ก็มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นข้อไหนดี ข้อไหนดีหนึ่งสองสามสี่ตัดข้อไหนก่อน
ตัดหนึ่งออกก่อนครับ
ตัดหนึ่งออกด้วย แล้วก็สองก็สี่เพราะว่าความหมายเดียวกันใช่ปะเพราะฉะนั้นเราเจอ elegant เคยได้ยินคำว่า elegant ป่ะ elegant คือแบบก็คือสวยงามหรูหรานั่นแหละ gorgeous คือยิ่งกว่าคำว่าสวย ยิ่งกว่าคำว่า beautiful อ่ะ มันแบบสวยดูดีดูมีสง่าราศีอะไรประมาณเนี้ย อ่ะข้อต่อมา The reason why my son decided to study in that university was that it was established by the prime minister. Establish แปลว่าสร้าง เพราะฉะนั้นมันควรใช้คำไหนดี รู้คำไหนตัดคำรู้คำไหนที่คิดว่ามันไม่ใช่ตัดคำนั้นทิ้งออกก่อนเลย หืมเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งในเหตุผลที่แบบลูกชายของฉันเนี่ยต้องการที่จะเรียนที่มหาลัยนั้นก็คือแบบ it was established มันถูกสร้างโดย prime minister โดยประธานาธิบดี เรารู้คำไหนบ้าง
Destroyer
อะไรนะ discover แปลว่า
อ๋อ
discover แปลว่าอะไร
Destroy
destroy แปลว่า destroy แปลว่าแบบทำลายทิ้ง destroy ทำลายทิ้ง discover discovery รู้จักปะค้นหาค้นพบ discovery channel ตัดทิ้ง support สนับสนุน เขาบอกสร้างไม่ได้สนับสนุน เพราะฉะนั้นตอบ found
ก็ของ The
ตอบ found ต้องตอบข้อนี้ เป็นผู้ก่อ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้หล่อหลอมอะไรเงี้ยใช้คำว่า found ต่อไป Tsunami has a huge wave caused by earthquake. It considered one of the most hazardous natural อะไรเอ่ยเฮ้ยข้อนี้เหมือนเราเคยเจอกันเลยอะสึนามิเนี่ยมันเป็น wave มันเป็นคลื่นยักษ์ที่แบบมีสาเหตุมาจาก earthquake earthquake คืออะไร earthquake สึนามิเกิดจากอะไร แผ่นดินไหวใต้ทะเลใช่ไหม earthquake คือแปลว่าแผ่นดินไหว It's considered one of the most มันถูกพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในที่อันตรายที่สุดทางธรรมชาติ ตอบอะไรเอ่ย disaster performance maintenance construction ตอบอะไรดี disaster หายนะ performance การแสดง maintenance การคงอยู่การรักษา ข้อ 4 construction ตอบได้ดีคะ disaster ใช่ป่ะ เราน่าจะเจอคำ